สวัสดีครับผมก็สู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering ครับผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งด้วยวิชามาต่างๆ ผมแต่สามารถทุนการสอบ 14 ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ มาวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทุกคนที่อยากจะเข้าวงการ AI นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่อยากจะเรียนเรื่อง AI นะครับ หรือว่า คนทำงานที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับด้าน AI หรือใครก็ตามเจ้าของธุรกิจที่สนใจเกี่ยวกับ AI อยากจะเปิด AI เป็นของตัวเองอยากจะสร้าง start up AI พวกมึงฟังนะจ๊ะ เพราะกูจบ AI Engineering มานะ กูทำงานสาย tech นะครับ อยู่ในวงการ AI นะครับ และวันนี้กูจะมาบอกพวกมึงนะครับว่า Industry AI กำลังจะเกิดอะไรขึ้น และกูจะบอกพวกมึงอีกด้วยนะ กูไม่ได้มาอัปเดตเกี่ยวกับ AI ที่มันอัปเดตอัปเดตใหม่ๆที่มันมาทุกวันนะครับ พวกมึงไปหาข่าวพวกนั้นเถอะ แต่กูจะมาบอกว่าทำไมนะครับ ถ้ามึงอยากเปิด start up ทำไมแม่งยาก ถ้ามึงอยากเรียน AI ทำไมมันถึงยากนะครับ และกูจะบอกว่ามึงต้องคิดดีๆอีกครั้งหนึ่งถ้าอยากจะจ้ำเข้ามาใน industry ตรงนี้ มึงต้องคิดดีๆอีกครั้งหนึ่งถ้ามึงอยากจะเข้ามาทำงานสาย AI อยากจะทำธุรกิจสาย AI นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลย AI แม่งเป็น bubble อยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ AI กำลังแบบตื่นเต้นเลย ทุกคนกำลังแห่ตาแบบโหมี AI ใหม่มาโอ้โอ้ทุกคนทุกบริษัทกำลังอยากจะหา AI เข้าไปใช้ในบริษัทนะครับ อันนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่ามันก็จริงนะครับ แต่หลายคนนะครับ รวมถึงกูด้วยนะครับ ก็ แน่นอนถ้าทุกอย่างมันมีคนอยากซื้อนะครับ เราก็ต้องมีคนอยากขายแน่นอนนะครับ มี demand เราก็ต้องมี supply ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหลายคนเด็กๆ หลาย ๆ คนที่กำลังดูแบบคนนู้นคนนี้เขารวยจากการทำ AI ขึ้นมาขาย นะครับ พวกOpen AI บ้างนะครับ ใช่นะครับ แล้วก็อยากมีฝันว่าอยากจะทำ start up ด้าน AI อยากจะไปเรียน AI แล้วก็เปิด AI Tech Startup มึงฟังนะจ๊ะ <coughs> คืองี้ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง AI นะครับ AI AI นะครับ ผมจะบอกให้ปัจจุบันนี้นะครับ จากที่กูไปฝึกงานมานะครับ หลายที่เกี่ยวกับเรื่อง AI นะครับ แล้วกูก็ลองทำ สตาร์ทอัพด้าน AI นะครับ ชวนเพื่อนจะมาทำกันเลยนะครับ แล้วก็ทำงาน สาย AI อยู่ตอนนี้นะครับ ผมจะบอกให้นะว่า ไม่ว่าจะเป็น AI อะไรในอินเทอร์เน็ตนะครับ <coughs> สมมติว่า search เน็ต AI ตัวหนึ่งขึ้นมาทำอะไรก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น AI สอนหนังสือ นะ สมมติว่ากูอยากทำ AI สอนหนังสือนะครับ โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ คนก็จะคิดว่าถ้าเรา search ในอินเทอร์เน็ตนะเด็กๆทุกคนก็จะคิดว่า AI ตัวเนี้ยสร้างโดยผมเองสมมติว่าผมเปิด AI สอนหนังสือขึ้นมา สร้างโดยผมเอง จากศูนย์ แต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับ ผมจะสร้าง AI สอนหนังสือขึ้นมาได้ยังไงนะ AI สอนหนังสือมันยากที่จะทำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือ ถ้าผมจะสร้าง AI สอนหนังสือ คือผมจะต้องทำข้างหน้าฉากขึ้นมา เขาเรียกว่า front end ถูกไหม front end ตรงนี้ความจริงก็มี built in โปรแกรมหลายๆอันที่ให้ไปสร้างซึ่งมันง่ายมันไม่ยากนะครับ แล้วก็ยิง API เข้าไปที่หลังบ้านที่เป็น AI model ตัวใหญ่ๆ นะครับ AI model ตัวใหญ่ๆคืออะไรแบตจะหมดนะ ก็คือเช่น ChatGPT นะแล้วมันก็จะตอบกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าลูกค้าอยากจะมาใช้เด็กนักเรียนอยากจะมาใช้ยกตัวอย่างนะครับ student มาถามแชทบอทของผมนะครับ ผมก็จะไปถามไอตัว ChatGPT ต่อนะครับแล้ว ChatGPT ก็ตอบกลับมา แล้วก็ประมวลผลนิดนึง แล้วก็มาตอบเด็กของผม โอเค คราวนี้ความแตกต่างนี่คือสิ่งที่สตาร์ทอัพ 99.999999%กำลังทำอยู่นะครับเพราะ AI แล้วโมเดลตัวหลังบ้านเนี่ย มันก็เรียกได้ว่าโมเดลตัวหลังบ้านเนี่ย มันก็เรียกได้ว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าที่ใหญ่ๆ แล้วมันใช้งานได้ มันใช้งานดีนะครับ เช่น ChatGPT OpenAI นะครับ โอเค คราวนี้เช่น GPT นะครับ โอเค คราวนี้ดูนะครับ ดูนะครับ Startup 99.9999%กำลังทำแบบนี้อยู่นะครับ แล้วมันก็มาเก็บ subscription พวกมึง ยกตัวอย่างเช่น AI สอนหนังสือเก็บ subscription 1,000 ต่อเดือนนะพวกมึงก็ซื้อกันนะครับ และสิ่งที่เขาทำคืออะไร Startup ทำคืออะไร คือเขาพยายามจะทำให้ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย มันตรงกับการสอนหนังสือมากขึ้น โดยการเขาเขียนโค้ด เขาเรียกว่า customize แล้วกันนะครับ customize ให้ AI ChatGPT เนี่ย มันตอบเรื่องการสอนหนังสือได้ดีขึ้น โดยการใส่อะไร ใส่ Data เข้าไปนะครับเขาก็จะยัด Data เข้าไปนะครับ Data คืออะไร Data ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับตัวหนังสือนะสมมติว่าเป็นโรงเรียนสอนพิเศษเขาก็จะใส่ หรือเป็นโรงเรียนสอนหนังสือนะครับเขาก็จะใส่ Data เกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับเด็กเข้าไปเยอะๆเยอะๆนะครับ ใส่เข้าไปทำอะไร ใส่เข้าไปให้ ChatGPT มันเรียนรู้ว่านี่คือ Data ที่เขานี่คือตัวอย่างคำตอบที่จะมาตอบเด็กๆนะครับ หรือไป fine tune นะครับ ใส่ Data เข้าไปเป็น prompt หรือว่า fine tune หรือว่าใส่ prompt นะครับ prompt ก็แค่เขียน เขียนเป็นตัวหนังสือเข้าไปใน ChatGPT เหมือนที่มึงถามเขาเข้าไปว่าให้ช่วยเขียน essay หน่อย เนี่ยคือ prompt นะครับ อ่ะง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ Startup AI ทำแค่นี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพวกมึงเนี่ยอยากทำ Startup AI พวกมึงก็ทำได้ในราคาไม่แพง พวกมึงสามารถทำ front end ขึ้นมาถูกๆ เดือนหนึ่งไม่ถึงพันนะครับ จ่ายเป็น subscription เดือนหนึ่งไม่ถึงพันมึงลองไปหาในอินเทอร์เน็ตแม่งเต็มไปหมดเลยนะครับ AI model ยิง API แม่งจ่ายเป็นครั้งนะครับ คุยหนึ่งครั้งมึงก็เสีย 0.001 บาท อ่ะ กูไม่รู้ กูยกตัวอย่างราคาเฉยๆนะครับ แค่มันถูกอะนะ มึงสามารถทำได้ตัวเองคนเดียวด้วยซ้ำมันก็ไม่ยากนะครับ แต่ปัญหามันคือถ้ามึงทำขึ้นมานะครับ ใครจะมาใช้ของของมึงในเมื่อมันมี GPT มันมี Chat GPT อยู่ ถูกไหมมึงจะต้องทำไอ้ตรงเนี้ย customization ให้ดีมากๆนะครับ คืออะไร ถ้ามึงจะทำ customization ให้ดี มึงต้องมีอะไรครับ มึงต้องมี data ที่ดี ถูกไหมมึงจะต้องมี Data ที่ดี เช่น มึงเป็นโรงเรียนสอนพิเศษที่สอนมา 30 ปีแล้วนะครับ มึงเก็บ Data มาเยอะเหี้ยๆนะกูมี Data เยอะเหี้ยๆพร้อมที่จะ fine tune โมเดลให้มันดีขึ้นนะครับนะ prompt แม่งก็ความจริง prompt ที่ดีมันก็ดีแต่ prompt ความจริงมันก็ทำมันก็ไม่ยาก มึงก็ไป search เน็ตมึงก็ไปเขียนก็ได้นะครับ สิ่งสำคัญเลยสิ่งที่จะ differentiate ก็คือ Data มึงต้องมี Data ที่ดีในการมา customize AI แบบนี้นะครับ เข้าใจไหมซึ่ง Data ที่ดีตัวนี้มันก็ไม่ได้ง่าย ๆ ที่จะหามาได้นะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้ามึงเป็นเด็กธรรมดา หรือเป็นคนธรรมดาที่ยังไม่มีอะไรเลย Data มึงเนี่ยไม่ต้องไปคิดเลยว่าจะมีนะจ๊ะ อ่ะ มันก็เลยยากไง และอีกอย่างหนึ่งที่ยากนะครับ นี่คือจุดแรกที่ยากนะครับ Data ถ้ามึงไม่มี Data ใครๆก็ทำได้ มึงไปถาม GPT ก็ทำได้นะครับ มึงอย่าทำดีกว่านะครับ อย่างที่ 2 คือโมเดลนะครับ คือ ChatGPT มันก็ออกใหม่เรื่อยๆ มันไม่ได้มา ChatGPT 4.0 5 ปี 10 ปีที่ไหน 4.0 แม่งอยู่แบบแป๊บเดียวแล้วมันก็4 ChatGPT 5 แม่งออกมาแล้วนะครับ 5 ChatGPT 5 คืออะไร มันก็จะดีขึ้น ถูกไหมมึงลองคิดดูนะ ChatGPT 3.5 มันก็จะดีกว่า ChatGPT 2 เออ GPT 3.5 ก็จะดีกว่า GPT 2 ใช่ไหม GPT 4 มันก็ดีกว่า GPT 3.5 ถูกไหมเพราะนั้นมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้น task ที่มึงจะมาคิดว่าอ่ะเช่น AI สอนหนังสือ GPT 5 ออกมา มันอาจจะทำได้ดีกว่าที่มึงมา customize ใส่ Data มึงเข้าไปอีกนะ เพราะ Data เขาเยอะกว่า เขา train ด้วย ยังไงไม่รู้ แม่ง train เยอะกว่า เยอะๆ มันมีทุนมากกว่าในการ train นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้แค่เนี้ยอัปเดตเร็วมากนะ แล้ว Data มึงก็ไม่มี ไอ้แค่นี้ก็อัปเดตเร็วนะ มึงพยายามทำอะไรขึ้นมา มึงไม่จำเป็นต้องทำ AI สอนหนังสือนะ สมมติว่ามึงอยากทำ AI แล้วแต่ไอเดียมึงอะ AI ช่วยคนตีเทนนิส AI ช่วยคนเล่นไวโอลินนะครับ อ่ะมึงลองคิดมาอะไรก็ได้นะ มึงลองไปหา Data ถ้ามึงมี Data อ่ะมึงทำได้นะครับ แต่ถึงมึงทำได้ไอ้เหี้ยเนี่ยมันก็จะอัปเดตอยู่ดีภายในอีกไม่กี่เดือนไม่กี่ปี ไม่ใช่ไม่กี่ปี ไม่กี่เดือนด้วยซ้ำนะพอมันอัปเดตมาปุ๊บมึงอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว AI ตัวนี้มึงอาจจะพังไปละปุ่ม นะ โอเคไหมนี่ยังไม่คำนึงถึงมึงจะไปขายเด็กยังไงทำยังไงให้เด็กคิดว่า AI มึงดีกว่านะครับ อันนี้คือปัญหาของ AI bubble ตอนนี้นะครับ ทุก start up แม่งทำแบบนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าบอกว่าตัวเองดีตัวเองดี ความจริงแม่งก็ไม่ได้ดีอะไรมาก นะจ๊ะ โอเค อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน AI industry ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำ AI startup มึงลองคิดดีๆก่อน โอเคไหมเด็กทุกคนที่มีฝันอยากทำ AI startup ตอนนี้แม่งเป็นเทรนด์ที่ติดเทรนด์มาแรงมากๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามึงอยากจะเรียน AI เพื่อที่จะมาเป็นทำงานด้าน AI นะครับ หลายคนบอกโหเรียน AI มาไม่มีทางตกงานแน่นอน มึงฟังนะจ๊ะ มึงเรียน AI มาอย่างเช่นกู โอเคครับ เมื่อกี้มันเมมเต็มขอโทษทีมันดับไปนิดนึง โอเค อยากจะบอกนะครับว่า AI นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน AI นะ ไม่ต้องทำ startup AI แค่อยากเรียน AI มาทำงานใน industry AI เพราะว่าบอกว่า AI เนี่ยไม่ตกงานแน่นอนนะครับ มึงฟังเลยนะจ๊ะ ถ้ามึงเรียน AI มานะจ๊ะ สิ่งที่มึงจะไปทำนะครับ Computer Engineer Information Engineer หรือ AI Engineer นะครับ สิ่งที่มึงจะไปทำเนี่ย หลายคนบอกโหกูเรียน AI มา กูจะต้องไปทำงานที่ OpenAI แน่นอน ถูกไหมกูจะต้องไปทำงานที่ Google แน่นอน ไปช่วยเขาสร้างChat GPT ให้ดีขึ้นนะครับ ช่วยเขาสร้าง Gemini ให้ดีขึ้น มึงเนี่ย ยากมากที่มึงจะไปช่วยเขานะจ๊ะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้อง select แต่คนเก่งเท่านั้นที่จบ PhD จบปริญญาเอกนะครับ ที่มันมีความสามารถที่จะช่วยทำให้ AI มันดีขึ้นจริงๆนะ AI ที่เป็น base model ดีขึ้นจริงๆนะจ๊ะ อย่างกูจบปริญญาโท เคมบริดจ์สาขา AI เขาไม่รับนะเว้ย ไม่มีทางเลยที่เขาจะรับนะครับ เพราะกูไม่รู้ กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะไปทำยังไงให้เขาดีขึ้นนะมันยากมากที่มึงจะเข้าไป contribute ใน industry ตรงนั้น โอเค แล้วมึงมันใช้คนไม่กี่คนที่จะทำให้ AI มันดีขึ้นแบบเยอะผมนะพูดตรงๆมันไม่ใช่ใช้คนเยอะเลยนะจ๊ะ แล้วพอมึงจบ AI มา มึงต้องทำอะไรล่ะ มึงจะมาทำแบบนี้หรอ มึงจะมาทำสตาร์ทอัพแบบนี้หรอ นะครับ มันก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นจบ AI มาไม่ได้แปลว่ามึงจะหางาน AI ง่ายเว้ย หางาน AI ไม่ง่ายกูบอกให้นะ แต่งาน AI มันไม่ได้มีเยอะนะครับ แต่ skill ในการเขียนโค้ดของมึงสามารถทำให้มึงกลายเป็น software engineer ก็ได้นะครับ skill ในการ เลขของมึง มึงสามารถเอาไปทำได้หลากหลายแบบนะครับ แต่ถ้ามึงอยากจะมาหามึงเรียน AI มาอยากทำงานตรงสาย AI ที่มึงเรียนมาจริง ๆ แม่งไม่ง่าย กูบอกง่ายนะครับ แม่งไม่ง่าย งาน AI ไม่ได้หาง่ายนะจ๊ะ มึงไปทำ quant มึงไปทำ quant ก็ยากเหมือนกันนะครับ quant ก็คือพวก trading นะครับ มันก็ยากเหมือนกันนะ แต่ถ้ามึงไปทำพวกแบงก์ไฟแนนซ์โอเค อันเนี้ยพอได้ นะจ๊ะเพราะมึงมี base พื้นฐานที่เป็นความรู้เรื่องเลข มึงสามารถเข้าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่คนชอบไปเรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับเลขนะจ๊ะกูจะบอกให้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีความฝันว่าอยากเรียน AI เพื่อที่จะไปทำงานใน OpenAI มึงจะต้องเรียนจบปริญญาเอกก่อนถ้ามึงจะไปทำแบบนั้นนะจ๊ะ และถ้ามึงมีความฝันที่จะออกมาทำ AI เพื่อจะมาเรียน AI เพื่อจะมาทำ startup AI นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น มึงฟังกูแล้วมึงลองคิดดีๆว่ามึงอยากจะทำแบบนี้จริงไหมนะ ถ้ามึงไม่ได้ชอบ AI ขนาดนั้น หรือมึงไม่ได้ชอบเลข มึงไม่ได้ชอบฟิสิกส์ มึงไม่ได้ชอบเขียนโค้ด มึงลองคิดดีๆอีกครั้งว่ามึงจะเรียน AI ดีไหมนะ มึงอย่าแค่ตามเทรนด์นะจ๊ะ มีหลายคนมากๆที่ไลน์มาถามกูอีเมลมาถามกู ไม่ได้อีเมลนะกด IG Direct นะครับ หรือคอมเมนต์มาถามกูนะว่าอยากเรียน AI หรือว่าไม่ได้อยากบางทีแบบไม่ชอบเลขฟิสิกส์แต่อยากเรียน AI เพราะตอนนี้แม่งตามเทรนด์เทรนด์แม่งกำลังมานะจ๊ะ มึงลองคิดดีๆอีกครั้งนะว่ามึงเนี่ยชอบจริงไหมนะจ๊ะ เพราะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ มึงจบมาสมมติว่ามึงเรียนสำเร็จเรียนสำเร็จมันก็ไม่ได้ง่ายถูกไหมแต่มึงจบมาปุ๊บแม่งชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายนะจ๊ะ โอเค เพราะฉะนั้นเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ กดกระดิ่ง ring the bell ช่อง Mr.Phoops ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS ผม 990 ต่อ skill เท่านั้น add line ทักมาเลย See you อย่าลืมกด sub กด sub กด sub ความรู้ดีๆนะครับ ต่อไปนี้ห้อง Mr.Phoops จะทำความรู้ดีๆนะครับ ที่พวกมึงดูแล้วได้ประโยชน์ โอเค กูสัญญา อย่าลืมกด sub กูด้วยนะจ๊ะ bye bye ไปละ